คณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญได้กราบนิมนต์พระอาจารย์วัดพุทธไฮบรอนมาเป็นเนื้อนาบุญ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลูกแก้วตะวันธรรมเมือง Stuttgart ประเทศเยอรมนี โดยภายในงานพระอาจารย์นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคี โดยมีกัลยาณมิตรจุฑามาส ชุสเตอร์ กัลยาณมิตรสมร สไตร และกัลยาณมิตรอุไรเฟรด แก้วสมบัติ ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งน้อมนำถวายผ้าไตรแด่พระอาจารย์ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวารีวงศรีนวลเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีผู้แทนกัลยาณมิตรได้จุดธูปหน้ารูปผู้วายชนม์ พร้อมกันนี้ทุกท่านได้พร้อมใจกันทอดผ้าบังสุกุลแด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งภายหลังเสร็จพิธีกรรม คณะกัลยาณมิตรทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารและถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระอาจารย์ ด้วยความปิติเบิกบานในบุญที่พระอาจารย์จากวัดพุทธไฮบรอนได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้ในครั้งนี้ค่ะ